ตรงนี้ก็จะเป็นบรรดาในส่วนของรถแห่นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ แต่ละหน่วยงานนะครับที่ ตกแต่งนะใช้ ข้าวตอกนะครับในการตกแต่งเป็นมาลัยนะครับ
ข้าวตอกก็คือข้าวเปลือกข้าวเจ้าที่นำไปคั่ว แล้วก็เมื่อโดนความร้อนก็จะแตกบานออกมานะครับ และภายในงานก็ยังมีการสาธิตวิธีการร้อยข้าวตอก สวัสดีครับทุกคนออ้น Channel ครับ วันนี้พบกันในช่วงดึกหน่อยนะครับ จะพาทุกคนไปชมงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกครับ งานนี้จัดขึ้นที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ เป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานครับ ถึงบริเวณหน้างานแล้วครับ ก่อนเข้างานก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ด้วยมาตรการของการป้องกันโควิดนะครับ เมื่อเข้าสู่บริเวณงานเราก็จะพบกับมาลัยข้าวตอกขนาดยักษ์ที่ถูกจัดแสดงเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันนะครับของแต่ละชุมชนแต่ละหน่วยงานนะครับ ที่บรรจงประดิษฐ์เรียงร้อยข้าวตอกเม็ดเล็กๆนะครับ จนกลายเป็น มาลัยข้าวตอกขนาดใหญ่ให้เราได้ชมกัน ข้าวตอกก็คือข้าวเปลือกข้าวเจ้าที่นำไปคั่ว แล้วก็เมื่อโดนความร้อนก็จะแตกบานออกมานะครับ
ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะครับที่ทำมาจากข้าวตอกนะ จะเข้าไปดูใกล้ๆครับ
ค่ะ ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกดอกมณฑารบของชาวอำเภอมหาชนะชัยนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน โดยที่ชาวอำเภอมหาชนะชัยเนี่ย ก็จะ นำข้าวนะคะมาคั่วแล้วก็มาร้อยเป็นมาลัยเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชานะคะตามตำนานก็ เมื่อถึง ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะคะก็จะมีดอกมณฑารบนี่ร่วงหล่นลงมาเป็นการบูชา พระพุทธเจ้านะชาวพุทธเราก็เลยเอาเมล็ดข้าวเนี่ยที่เป็นสิ่งที่ เลี้ยงเลี้ยงชีพของของของประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยที่จะต้องดำรงชีพอยู่ได้ด้วยด้วยข้าวเนี่ยก็ ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ก็นำมาคั่วแล้วก็นำมาร้อยเป็นดอกมณฑลปถวายเป็นพระพุทธบูชาในเทศกาลวันมาฆบูชาแล้วก็ในช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชาเพราะนั้นในช่วงประเพณีบุญเดือนสามหรือในช่วงวันมาฆบูชา ชาวมหาชนะชัยก็จะมี งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ที่ทุกท่านจะได้เห็นในคลิปนี้ต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีที่สวยงามอีกหนึ่งประเพณีของไทยนะครับ ที่ควรอนุรักษ์สืบทอดกันเอาไว้ สำหรับงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของชาวมหาชนะชัยก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามอลังการของมาลัยข้าวตอกได้นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถแห่นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ แต่ละหน่วยงานนะครับที่ ตกแต่งนะใช้ ข้าวตอกนะครับในการตกแต่งเป็นมาลัยนะครับ เพื่อนำมาแสดงนะครับ สวยงามมากเลยครับ
จากที่สังเกตขบวนรถที่นำมาจัดแสดงก็น่าจะประมาณหลายสิบคันได้เลยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากครับ และภายในงานก็ยังมีการสาธิตวิธีการร้อยข้าวตอกเพื่อทำเป็นมาลัยข้าวตอกให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับชมด้วยนะครับ ก่อนกลับก็ร่วมสนุกกับกาชาดอำเภอมหาชนะชัยครับ โดยการตักสลากเพื่อลุ้นของรางวัลก่อนกลับบ้านครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ท่านใดที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกก็มากันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องออ้น Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ